ลองนึกภาพตามนะครับ ทุ่งหญ้าสะวันนาแบบกว้างสุดลูกหูลูกตาเลย ที่นั่นมีสัตว์กีบเท้าเอ่อน่าจะเกิน สอง ล้านตัว สิงโตอีก สี่พัน เสือดาวอีกเป็นพัน เสือชีต้าอีก ห้าร้อย กว่ากว่า
อืมหืม เยอะมากค่ะ
แล้วก็นกอีก ห้าร้อย สายพันธุ์ ทั้งหมดนี่อยู่ในพื้นที่เกือบเกือบหมื่นห้าพัน ตารางกิโลเมตร
ค่ะ นี่คืออุทยานแห่งชาติเซเรนเกตีที่แทนซาเนีย ที่เขาเรียกกันว่าที่ราบไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ
ใช่ครับ ชื่อเซริงเกตูในภาษามาไซ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเจาะลึกจากข้อมูลที่เรามีเกี่ยวกับเซเรนเกตีกันว่าอะไรที่ทำให้มันพิเศษจริง
ค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องจำนวนสัตว์ที่แบบโอ้โหเยอะมากนะคะ แต่เราจะดูไปถึงความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับผืนดิน ปรากฏการณ์การอพยพที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็ความสำคัญในฐานะมรดกโลกด้วยค่ะ
ๆ เริ่มจากชื่อกับขนาดก่อนเลย ที่ราบไม่มีที่สิ้นสุดนี่ฟังแล้วเห็นภาพเลยนะครับ หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบสาม ตารางกิโลเมตรนี่มันอืมใหญ่กว่าบางประเทศอีกนะ
ใช่ค่ะ ใหญ่มากๆ แล้วก็ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด เอ่อแล้วก็ได้เป็นมรดกโลกของยูเนสโกปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ด้วย ก็ยิ่งเน้นความสำคัญเข้าไปใหญ่
ครับผม
ซึ่งความสำคัญนี้ไม่ใช่แค่ขนาดนะคะ แต่เป็นเรื่องระบบนิเวศที่มันสมบูรณ์มากๆ แล้วก็เอ่อมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาด้วย ที่ตั้งก็อยู่ทางเหนือของแทนซาเนียเลยค่ะ ติดกับมาไซมาราของเคนยา แล้วก็พื้นที่อนุรักษ์โงโรนโกโรทางใต้
อ๋อ มันเชื่อมต่อกันเป็นผืนใหญ่เลยสินะครับ
ถูกต้องค่ะ ทำให้มันเป็นเหมือนหัวใจของพื้นที่อนุรักษ์ที่ใหญ่กว่านั้นอีก ครอบคลุมเส้นทางอพยพของสัตว์ด้วยค่ะ
การเดินทางจากเมืองอย่างอาลูชาก็ประมาณ สามร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร ก็ถือว่าเป็นการเดินทางที่ อืม คุ้มค่านะครับสำหรับคนที่อยากไปซาฟารีจริง
ค่ะ คุ้มมาก เพราะอย่างที่บอกไป ที่นี่กับมาไซมาราเท่านั้นเลยที่เราจะได้เห็นภาพ Wildebeest เป็นล้านล้านๆตัว กับม้าลายอีกเป็นแสนแสนๆอพยพไปพร้อม ๆ กัน
ๆ โอ้โห มันคงเป็นภาพที่แบบอลังการมากจริง ๆ หาดูที่อื่นไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ แล้วตัวเลขสัตว์ป่าเองก็น่าทึ่งมาก สัตว์กีบเท้ากว่า สอง ล้าน สิงโต สี่พัน เสือดาว พัน ชีต้า ห้าร้อยห้าสิบ รวมๆแล้ว สาม ล้านกว่าชีวิตมันไม่ใช่สวนสัตว์เปิดนะคะ
ครับ ไม่ใช่เลย
แต่มันคือระบบนิเวศจริง ๆ ที่ทำงานของมันอยู่ค่ะ
แน่นอนว่าต้องรวมถึง Big Five ที่ทุกคนอยากเห็น ทั้งสิงโต ช้าง ควายป่า เสือดาว แล้วก็แรดดำ ซึ่งอันนี้หายากหน่อย
ใช่ค่ะ แรดดำจะหายากเป็นพิเศษชอบหลบตามพุ่มไม้ แต่การมีอยู่ของมันก็บอกถึงความสมบูรณ์ของพื้นที่นะคะ
ได้ยินมาว่าเซเรนเกติเนี่ยอาจจะมีสิงโตเยอะที่สุดในแอฟริกาเลย จริงไหมครับ
อืม ก็มีข้อมูลอ้างอิงแบบนั้นจริง ๆ ค่ะ แต่เซเรนเกติไม่ได้มีแค่สัตว์ใหญ่นะคะ สัตว์เล็ก ๆ ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลย
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ นึกไม่ค่อยออกเลย
ก็อย่างเช่นไฮแร็กหิน ตัวเล็กๆ กลมๆ ที่ชอบวิ่งตามโขดหินนะคะ รู้ไหมคะว่ามันเป็นญาติใกล้ ๆ กับช้างเลยนะ
จริงเหรอครับ ตัวนิดเดียวเองนะ
ใช่ค่ะ แปลกดี หรือพวกสัตว์เลื้อยคลานอย่างกิ้งก่าอากามาสีสวยๆ หรือพวกงูต่างๆ ก็เป็นส่วนสำคัญของระบบนิเวศนะคะ
อ๋อ ครับครับ
หรือมีลิงชนิดหนึ่งชื่อลิงพาตัส อันนี้ค่อนข้างหายากค่ะ จะเจอแถวแถวแม่น้ำกรูเมติ ปรับตัวเก่งมากอยู่ในที่โล่งได้
โห เรียกว่ามีชีวิตชีวาทุกซอกทุกมุมจริง ๆ แล้วเรื่องนกล่ะครับ ห้าร้อย สายพันธุ์นี้ สวรรค์ของคนชอบดูนกเลยนะ
แน่นอนค่ะ สวรรค์เลย ความหลากหลายนี่สุดยอดมาก ตั้งแต่นกตัวใหญ่อย่างนกกระจอกเทศ ไปจนถึงนกล่าเหยื่อเท่ๆ อย่างนกอินทรีนกเลขานุการ
ครับ
แล้วก็นกน้ำอย่างห่านอียิปต์ นกกระสาหัวดำ หรือนกสวยๆ อย่างนกกระเรียนมงกุฎ นกโครีอีแร้ง ตัวใหญ่ๆ หน่อย แต่ละชนิดก็บ่งบอกถึงสุขภาพของพื้นที่ที่ต่างกันไปค่ะ
แต่ถ้าพูดถึงที่สุดของที่สุดของเซเรนเกตีเลย หลายคนต้องนึกถึงการอพยพครั้งใหญ่ หรือ The Great Migration แน่นอน
ใช่เลยค่ะ
ภาพ Wildebeest หนวดขาวล้านห้าแสนตัว กับม้าลายอีกสองแสนห้าเคลื่อนทัพตามหาทุ่งหญ้าเขียวๆนี้ มันคือภาพจำเลย
มันคือการเดินทางตามสัญชาตญาณที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ค่ะ เป็นวงจรชีวิตที่ขับเคลื่อนด้วยเอ่อฝนแล้วก็การเติบโตของหญ้า ระยะทางเป็นพันกิโลเมตรเลยนะ
พันกิโล
ค่ะ ไม่ใช่แค่ย้ายที่อยู่เฉยๆนะคะ แต่มันเหมือนการแสวงบุญเพื่อความอยู่รอดจริง
แล้วในวงจรนี้
มีช่วงไหนที่แบบพีคพีคน่าสนใจเป็นพิเศษไหมครับ
มีหลายช่วงเลยค่ะ แต่ถ้าเข้มข้นสุดๆ ก็คงเป็นช่วงที่พวกมันต่อสู้แย่งอาณาเขต แล้วก็ผสมพันธุ์กัน อันนี้ใช้เวลาประมาณ สาม อาทิตย์ เสียงร้องเสียงต่อสู้ดังไปทั่วทุ่งเลยค่ะ
โอ้นึกภาพออกเลย
ค่ะ หลังจากนั้นก็คือการเดินทางที่แบบทดสอบความแข็งแกร่งจริง ๆ ขบวนสัตว์ยาวเป็น สี่สิบ กิโลเมตรเลยนะคะ ต้องเจอทั้งผู้ล่า ทั้งความอดอยาก
แล้วก็มาถึงช่วงเวลาแห่งชีวิตใหม่ ที่เขาว่ากันว่าลูกวิลเดอบีสเกิดวันละ แปดพัน ตัว นี่มันโห เหมือนโรงงานผลิตชีวิตกลางแจ้งเลยนะ พลังชีวิตต้องมหาศาลแน่
ใช่ค่ะ เป็นการระเบิดของประชากรในช่วงสั้นๆ เพื่อชดเชยตัวที่เสียไประหว่างทาง แต่การเดินทางก็ยังไม่จบนะคะ ยังมีด่านโหดรออยู่ โดยเฉพาะการข้ามแม่น้ำมารา
ๆอ่า อันนี้เคยได้ยินเลยครับว่าโหดมาก
โหดจริงค่ะ เพราะในแม่น้ำเต็มไปด้วยจระเข้ไนล์ตัวใหญ่ ๆ รออยู่ บางตัวยาวตั้ง ห้า เมตรแน่ มันเป็นภาพธรรมชาติที่ดิบมาก ทั้งน่าเกรงขามแล้วก็น่าเศร้าในเวลาเดียวกันค่ะ
โห ฟังแล้วก็ขนลุกนิด ๆ นะครับ เห็นภาพเลยว่าชีวิตมันต้องดิ้นรนขนาดไหน แต่ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มีเวทีที่เหมาะสม นั่นก็คือภูมิประเทศของเซเรงเกติเอง ซึ่งก็ซับซ้อนน่าดูเหมือนกัน มันหลากหลายยังไงบ้างครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ภูมิประเทศนี่สำคัญมาก ที่จะรองรับความหลากหลายทั้งหมดนี้ได้ เราแบ่งคร่าวๆได้เป็น สี่ เขตหลักๆ นะคะ เริ่มจากที่ราบทางตอนใต้ก่อนเลย
ครับ อันนี้คือภาพคลาสสิกเลยใช่ไหมครับ ทุ่งหญ้ากว้างๆ เรียบ
ใช่ค่ะ ทุ่งหญ้าสุดลูกหูลูกตา เหมาะกับสัตว์กินพืชมากๆ แล้วก็มีเอกลักษณ์คือคอปเยสที่เป็นเนินหินแกรนิตโผล่ขึ้นมา
ๆ อ๋อ คอบเยส เหมือนเกาะหินกลางทะเลหญ้าเลยนะครับ สวยดี แล้วมันสำคัญยังไงครับเนี่ย
สำคัญมากค่ะ มันเป็นที่หลบภัย เป็นจุดชมวิวหาเหยื่อ หรือแม้จะเป็นที่เลี้ยงลูกอ่อนของพวกสิงโต เสือดาวชีตาแล้วก็เป็นบ้านของสัตว์เล็ก ๆ อย่างไฮแร็กซ์หิน สัตว์เลื้อยคลานด้วย
เหมือนเป็นโอเอซิสย่อยๆ เลยนะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ขอบเย่ที่ดังๆ ก็มีซิมบ้า กอ โมรู พวกนี้ค่ะ พอขยับเข้ามาตรงกลางอุทยานก็จะเป็นหุบเขาเซโรเนรา ลักษณะจะเปลี่ยนไปนิดหน่อย
เปลี่ยนเป็นยังไงครับ
จะกลายเป็นทุ่งหญ้าที่มีต้นอาคาเซียขึ้นกระจายกระจายที่เราเรียกว่าสวรรณาอะค่ะ แถวนี้เขาว่าจะเจอสิงโตกับเสือดาวง่ายหน่อย โดยเฉพาะริมแม่น้ำเซโรเนรา
อ๋อ เพราะมีแหล่งน้ำแหล่งอาหาร
ใช่ค่ะ มีต้นไม้เยอะ ทั้งต้นปาล์ม ต้นไส้กรอก ต้นอะคาเซียไข่เหลือง เป็นแหล่งรวมนกเยอะมาก ทั้งนกกระสา นกกระยาง นกล่าเหยื่อต่างๆ แล้วก็มีสระฮิปโปเรติน่าด้วยค่ะ จุดนี้จะเห็นฮิปโปเยอะมาก ใกล้ๆเลย
น่าสนใจมากครับ แล้วถ้าไปทางตะวันตกล่ะครับ ระเบียงด้านตะวันตกนี่เป็นยังไง
เขตนั้นส่วนใหญ่จะเป็นทุ่งหญ้าสะวันนาป่าโปร่งค่ะ ดินจะสีเข้มๆหน่อย ที่เรียกว่า black cotton soil ซึ่งถ้าหน้าฝนนี่จะเอ่อเดินทางลำบากมากเลยค่ะ เละๆหน่อย
อ๋อ ดินดำ
ค่ะ แต่ก็สำคัญนะคะ เพราะมีแม่น้ำใหญ่สองสาย คือแม่น้ำกรูเมตี้กับเอมบาลาเกตี้ไหลผ่านลงทะเลสาบวิกตอเรีย
ๆอืมแม่น้ำกรูเมตี้นี่ก็มีจระเข้เยอะเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ขึ้นชื่อเรื่องจระเข้ตัวใหญ่เหมือนกัน แล้วป่าริมแม่น้ำแถวนั้นก็เป็นที่อยู่ของลิงพาทัสหายากที่เราคุยกันไปตอนแรกด้วยค่ะ
แสดงว่าถึงจะดูเดินทางลำบากในบางช่วง แต่ความหลากหลายก็ยังสูงอยู่ดี
สูงมากค่ะ ป่าริมแม่น้ำนี่สำคัญมาก สุดท้ายคือเซเลนเกตีทางตอนเหนือค่ะ ลักษณะจะเป็นป่าโปร่ง ป่าริมแม่น้ำ แล้วก็มีเนินเขาสลับซับซ้อนกว่าทางใต้หน่อย
แล้วก็มีแม่น้ำมาราไหลผ่าน จุดไคลแม็กซ์ของการอพยพที่เราคุยกันไป
ถูกต้องค่ะ แต่ข้อดีของโซนเหนือคือ นักท่องเที่ยวมักจะน้อยกว่าทางตอนกลางหรือตอนใต้นะคะ ก็จะได้ประสบการณ์ที่อืมสงบเป็นส่วนตัวมากกว่า
อ๋อ น่าสนใจครับ
ค่ะ ความหลากหลายของภูมิประเทศทั้ง สี่ เขตนี้แหละค่ะ ที่ทำงานร่วมกันเพื่อรองรับวงจรชีวิตสัตว์ป่าที่น่าทึ่ง แล้วก็การอพยพที่ไม่เหมือนที่ไหนในโลก
และสำหรับคนที่โชคดีได้ไปเที่ยวเซเลนเกตี้จริง ๆ นอกจากการขับรถซาฟารีหรือ game drive ที่เป็นกิจกรรมหลักแล้วเนี่ย มีอะไรอย่างอื่นที่น่าสนใจอีกไหมครับ
มีค่ะ อีกอย่างที่คนนิยมกันมาก แล้วก็ให้มุมมองที่ต่างออกไปเลย คือซาฟารีบอลลูนค่ะ
อ๋อ ขึ้นบอลลูน
ใช่ค่ะ ลอยขึ้นไปเหนือทุ่งหญ้าตอนเช้าๆ ชมพระอาทิตย์ขึ้นพร้อมกับเห็นฝูงสัตว์ข้างล่าง เป็นอะไรที่แบบว่าน่าประทับใจมากๆค่ะ ลืมไม่ลงเลย ส่วนเรื่องที่พักก็มีให้เลือกเยอะแยะ หลายราคาหลายสไตล์เลยค่ะ
ตั้งแต่แคมป์หรูๆ ไปจนถึงล็อจสบายๆ เลยสินะครับ แล้วไม่ว่าจะพักที่ไหนก็มักจะได้ยินเสียงสิงโตคำรามเป็นเออของแถมยามค่ำคืนด้วย
อันนั้นแน่นอนค่ะ ถือเป็นซาวด์แทร็กประกอบฉากที่ทรงพลังที่สุดของการมาเยือนเซเรนเกติเลยค่ะ
ครับผม สรุปได้ว่าเซเรนเกตินี่ไม่ใช่แค่อุทยานแห่งชาตินะครับ แต่มันเหมือนโรงละครธรรมชาติขนาดใหญ่มากๆ ที่จัดแสดงเรื่องราวของชีวิต ความตาย การดิ้นรน การปรับตัว ผ่านความยิ่งใหญ่ของพื้นที่จำนวนสัตว์ที่เยอะมากๆ ปรากฏการณ์อพยพที่น่าทึ่ง
ค่ะ แล้วก็ภูมิประเทศที่หลากหลาย ตั้งแต่ทุ่งราบ เนินหินคอปเยส ไปจนถึงแม่น้ำที่ทั้งอันตรายและเต็มไปด้วยชีวิต
อืม
การได้มาคุยเจาะลึกเรื่องเซเลนเกติวันนี้ก็ช่วยให้เราเห็นภาพความเชื่อมโยงที่ซับซ้อนของระบบนิเวศนะคะ แล้วก็ทำให้ตระหนักว่าความยิ่งใหญ่พวกเนี้ยจริง ๆ แล้วมันก็เปราะบางเหมือนกัน มันเป็นบทเรียนจากธรรมชาติที่สำคัญ แล้วก็ย้ำเตือนว่าเราต้องช่วยกันอนุรักษ์มรดกโลกแห่งนี้ไว้ค่ะ
จริงอย่างยิ่งเลยครับ ซึ่งก็นำไปสู่คำถามชวนคิดทิ้งท้ายสำหรับผู้ฟังที่สนใจนะครับว่าในโลกที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วขนาดนี้ อะไรคือความท้าทายจริง ๆ ในการรักษาความสมดุลของระบบนิเวศที่ทั้งใหญ่แล้วก็ไม่เคยหยุดนิ่งแบบเซเรนเกติให้มันคงอยู่ต่อไปได้
อืม คำถามน่าคิดมากค่ะ
หรือจังหวะชีวิตตามธรรมชาติของการอพยพที่มันเป็นมาเป็นพันๆปีแล้วเนี่ย มันจะปรับตัวเข้ากับแรงกดดันใหม่ๆ ทั้งจากมนุษย์ทั้งจากอากาศที่เปลี่ยนไปได้ไหม แล้วจะปรับตัวยังไง อันนี้ก็เป็นคำถามที่ทิ้งไว้ให้เราได้คิดถึงอนาคตของดินแดนที่น่าอัศจรรย์แห่งนี้กันต่อไปครับ